การวัดระดับ Level boiler drum นะครับ หรือจำพวก close tank ต่างๆนะครับ จะมีวิธีการวัดอย่างไร แล้วก็แปลงค่า ด้วยตัว differential pressure นะครับ เรามาทำความเข้าใจกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ผมแบงค์จาก Channel เด็กช่างวัดนะครับ ก่อนอื่นเลยอยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Channel ของเด็กช่างวัดด้วยนะครับ การวัดระดับน้ำใน boiler นะครับ level นะครับ เราจะเรียกกันว่า close tank นะครับ อะไรที่เป็น close tank นะครับ ก็คือถังปิดที่มีความดันนะครับ อาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่าความดันบรรยากาศนั่นเองครับ คือไม่มีการแบบเปรียบเทียบกับความดันบรรยากาศนะครับ นี้เรามาดูเรื่องของพื้นฐานไอ้ภายในของตัว boiler drum กันนะครับ เช่นนี้คือถังของ boiler drum นะครับ เรามองจากด้านข้างเนาะ ภายในของ boiler drum นะครับ เราจะมีการรักษาระดับน้ำอยู่ที่ประมาณนะครับ 50% ด้านล่างนะครับจะเป็นน้ำ เนาะ ส่วนด้านบนนะครับ จะเป็นไอเดือด นะครับ นี้เนาะ ล่างนะ liquid นะครับ ด้านบนเป็น steam หรือไอน้ำ นะครับ การที่เราจะ วัดระดับเนี่ย เราจะใช้ตัว differential pressure นะครับ ดูวัดก่อน จะมีขา high กับขา low นะครับ เรามาดูก่อนว่าไอตัว boiler drum เนี่ยตรงนี้นะครับ จะเป็นถังปิดที่มีแรงดันสูงนะครับ อาจจะสูง เป็นหลัก50-60 บาร์หรือก็แล้วแต่นะครับมันจะสูงมาก แต่ทีเนี้ย คือทั้งหมดเนี่ยจะเป็นความดันที่เหมือนกันนะครับ จะเท่ากันเลยเป็นความดันสูงที่เท่ากันทั้งบนทั้งล่างนะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างกันคือแรงกดของน้ำนะครับณจุดตรงนี้ จุดตรงนี้ก็จะมีค่าแรงดันอีกค่าหนึ่ง เมื่อเทียบกับจุดบริเวณตรงนี้ที่ไม่มีแรงกดของน้ำนั่นเองครับ แต่ทีนี้ เราจะมาดูวิธีการวัดระดับกันนะครับ อุปกรณ์นะครับจำเป็นที่จะต้องมีการใช้ตัว differential pressure นะครับเดี๋ยวผม insert ภาพขึ้นให้เนาะหน้าตาแล้วก็จะประมาณนี้แล้วแต่ละยี่ห้อนะครับ การต่อใช้งานนะครับ ด้านล่างเนี่ย ผมจะใช้เส้นสีฟ้านะครับ แทน เส้นสีฟ้าแทนน้ำนะครับ แล้วก็ เส้นสีขาวเป็น steam เนาะเอาอย่างนี้ก่อน ด้านฝั่งที่เป็น steam นะครับ เราต่อ tap ท่อออกมา steam เนี่ยจำเป็นที่จะต้องมี condensate port นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้แบบนี้นะครับ ว่าจะมีการรักษาเติมน้ำเข้าไปนะเพื่อให้เกิดการ condense นะครับ และฝั่งด้านที่ต่อเข้าด้าน low นะครับ ก็จะเป็นขาที่มีน้ำแล้วนะครับ นี่คือเส้นสีฟ้านี่มีน้ำนะครับ กับ อีกส่วนหนึ่งจึ๊บจึ๊บ ขานี้ ด้านล่างของ boiler drum นะครับ ต่อเข้ากับ น้ำที่อยู่ภายใน drum ใช่ไหมครับ เรามาทวนอีกรอบนะครับ ด้านบนบริเวณนี้เป็น steam นะครับ เป็นไอน้ำเราก็เข้าตัว condensate pot เพื่อให้ steam เนี่ยมันควบแน่น เป็นน้ำนะครับ เพื่อเราจะวัดระดับของน้ำ นะครับ ด้านล่างบริเวณนี้นะครับ ก็ต่อออกจากด้านล่างของตัว boiler drum นะครับ ซึ่งต่อออกจากตัว ของเหลวที่เป็น liquid เป็นน้ำนะครับ แล้วก็ tap ออกมาก็เป็นน้ำเลย เป็นของเหลวพูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะเป็นของเหลว ด้านนี้ก็เป็นของเหลวนะครับ ในการวัดระดับนะครับ จำเป็นที่ต้องรู้ค่าก็คือค่าความสูงระยะห่างของ ตัว pot นะครับเรียก pot บนกับ pot ล่างเนาะ นะครับ ความสูงจะอยู่ที่ตรงนี้ผมสมมุติให้ว่าเป็น 500 เอาเส้นหนาๆหน่อย นะครับ 550มิลลิเมตรนะครับ นะ แล้วทีนี้เมื่อ แรงกดนะครับ อย่างเช่นตอนนี้น้ำเราอยู่ที่ 50% drum ใช่ไหมครับ ขา ผมให้ดูอย่างนี้ ด้านนี้ก็จะเป็น x แล้วกัน x มิลลิเมตรนะครับ ความสูง x มิลลิเมตรระดับบริเวณนี้เดียวกันเนาะ เดี๋ยวโยงเส้นประให้ดู นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าระดับน้ำเนี่ย ตรง ถ้าระดับน้ำที่ boiler drum นะครับ อยู่ที่บริเวณตรงนี้คือ 50% 0% ตรงนี้คือ 100% นะครับ ถ้าระดับน้ำอยู่ที่ 0% เพราะฉะนั้นแรงกด ตรงนี้นะครับ เห็นไหม ระดับน้ำเราจะอยู่แค่บริเวณตรงท่อนี้ใช่ไหมครับ ของ boiler drum แรงกดของน้ำขาด้าน high นะครับ ก็จะกดมีที่ความสูงอยู่ที่ x มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ เมื่อ แตกต่างกับขา low นะครับ ที่เราเติมน้ำเอาไว้นะครับ ที่เป็น wet leg เนาะ จะสูง x บวกกับอีก 550มิลลิเมตรนะครับ แรงกดฝั่งนี้เลยสูงกว่านะครับ เดี๋ยวผมเขียนให้ดูก่อน อันนี้เราจะเรียกว่าการวัดแบบ wet leg นะครับ หรือขาเปียกเนาะ ที่0องศานะครับเอ้ยไม่ใช่ที่0ที่ 0% นะครับ จะมีค่า ความดันแตกต่างนะครับ อยู่ที่เท่าไหร่ครับ 550 550มิลลิเมตร น้ำนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ 100% กันบ้าง นะครับ เอ้ยไม่ใช่1 50% drum นะครับ ความสูงของกลาง drum ที่ 550 ตรงนี้นะครับ 50% นะครับจะอยู่ที่ 275มิลลิเมตรนะครับก็คือเอาเนี่ยครับระยะตรงนี้จริงๆนะครับ550มิลลิเมตรนะครับหาร 2 ก็คือ 50% ก็อยู่ที่ 275มิลลิเมตรนั่นเองครับทีนี้ความดันแตกต่างนะครับระหว่างขา low กับขา high ตรงนี้ นะครับก็นำ แรงดันที่ด้าน low นะครับลบด้าน high ก็คือ 550 ลบ 275 นะครับก็จะอยู่ที่ 275มิลลิเมตรน้ำนะครับ ทีนี้ที่ 100% ล่ะครับ 100% เนี่ย น้ำของเรานะอุ้ยโทษน้ำของเรานะครับก็จะอยู่บริเวณนี้ละก็คือ ขึ้นไปจนถึง port บนนะครับ port upper ด้านบน จะมีค่าความสูงตรงนี้ก็จะบวกขึ้นไปอีก 275มิลลิเมตรนะครับ ถึง port นี้ด้านบนเลยเนาะ ผลรวมทั้งหมดนะครับ ก็จะเท่ากับ 550มิลลิเมตรนะครับ มีความสูงเท่าเป็นจุดเดียวกันไหมครับ ของขานี้นะครับก็มีความสูงเดียวกันนะครับอยู่ที่ 550 บวกกับ x เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นความดันแตกต่างนะครับจะเป็น0เลยนะครับเพราะว่าแรงกดจากนี้เท่ากันนะครับ ที่ 0 มิลลิเมตร H2O นั่นเองนะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้นะครับจะทำให้เพื่อนๆเข้าใจเรื่องของตัวการวัดระดับของตัว close tank ต่างๆนะครับก็จะมีวิธีการคำนวณหรือสมการที่แตกต่างกันออกไปอย่างเช่นมีเรื่องของ specific gravity หรือค่าความถ่วงจำเพาะของของเหลวอะไรพวกนี้เข้ามาคำนวณด้วยนะครับก็เดี๋ยวอาจจะเพื่อนๆสามารถนำไปศึกษาต่อยอดเพิ่มเติมได้นะครับเพราะว่าผม ในคลิปนี้อยากจะอธิบายให้เห็นถึงธรรมชาติของตัวการวัดระดับด้วยหลักการของ differential pressure นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ